สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Singha Channel เรามักได้ยินข่าวกองทัพเรือซื้อเรือรบจากต่างประเทศไม่ว่าจะจากจีน หรือประเทศต่างๆ ทำให้คนจำนวนมากคิดว่าเมืองไทยของเรานั้นไม่สามารถต่อเรือรบได้เลย แต่จริงๆแล้ว เมืองไทยของเรามีอู่ต่อเรือหลายแห่งที่ต่อเรือรบได้มาหลายปีแล้ว ในวันนี้จะพาคุณไปรู้จักกับมาร์ซัน ผู้ผลิตและออกแบบเรือรบสัญชาติไทย 100% ยอดขายสูงสุดในประเทศ อู่ต่อเรือคนไทยที่ไม่แพ้ชาติใดในโลกและยังสามารถส่งออกเรือรบขายให้กับต่างชาติได้อีกด้วย มาร์ซัน หนึ่งในอู่ต่อเรือที่สามารถต่อเรือรบได้ เป็นอู่ต่อเรือแถวหน้าของประเทศไทย ที่ผ่านงานต่อเรือให้กับกองทัพเรือไทย และกองทัพเรือต่างชาติมาแล้ว โดยรวมต่อเรือไปแล้วมากกว่า 400 ลำ บริษัทมาร์ซันจำกัดมหาชน ตั้งอยู่ณตำบลท้ายบ้าน อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ใกล้ปากอ่าวไทย มาร์ซันก่อตั้งขึ้นเมื่อพ.ศ. 2523 โดยคุณพ่อของคุณภัทรวิน จงวิสาร กับอดีตหุ้นส่วน ซึ่งเคยทำงานในอู่ต่อเรือมานานหลายปี ก่อนจะลาออกมาแล้วเริ่มธุรกิจอู่ต่อเรือของตนเอง เริ่มจากการต่อเรือไฟเบอร์กลาสเล็กๆ แล้วค่อยเรียนรู้ไปต่อเรือที่มีขนาดใหญ่ขึ้น จนสามารถต่อเรือรบที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่ความยาว 58 เมตร ที่ใช้ในภารกิจของกองทัพเรือ มีพนักงานมากกว่า 400 คน เป็นวิศวกรมากกว่า 60 คน จุดเด่นที่ไม่เหมือนเจ้าอื่นคือ สามารถออกแบบเรือได้ด้วยตนเอง 100% ไม่ได้ทำตามแบบของต่างประเทศ จึงทำให้มีขีดความสามารถในการแข่งขันที่สูงกว่า มาร์ซันมีประสบการณ์ในการต่อเรือให้กับหน่วยงานราชการต่างๆได้แก่ ตำรวจน้ำ กรมประมง การท่าเรือ กองทัพเรือ และยังมีการทำเรือให้กับเอกชนที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์ เรือท่องเที่ยว เรือขนส่งสินค้า เรือแท่นขุดเจาะน้ำมัน โดยผลงานเรือรบที่ผ่านมาบางส่วน เช่น M58 Patrol Gunboat เรือหลวงแหลมสิงห์ PGB 561 เป็นเรือตรวจการปืน ราคาโดยรวม 699 ล้านบาท ออกแบบและต่อขึ้นในประเทศไทย 100% สังกัดกองเรือตรวจอ่าว กองเรือยุทธการ ความยาว 58 เมตร กว้าง 9.3 เมตร ความลึกกลางลำ 5.1 เมตร กินน้ำลึกเต็มที่ 2.9 เมตร ระวางขับน้ำสูงสุด 520 ตัน ใช้เครื่องยนต์ดีเซลจากแคท 3516C ขนาด 2,500 กิโลวัตต์ จำนวน 3 เครื่องยนต์ พร้อมเครื่องกำเนิดไฟฟ้า MAN D2876 และ ลีลอยซูเมอร์ ให้กำลัง 300 กิโลวัตต์ 50 เฮิรตซ์ 3 เฟส จำนวน 3 เครื่อง ปืนใหญ่ 76/62 ออโต้มิเลล่า จำนวน 1 กระบอก ปืนกลขนาด 30 มิลลิเมตร MTS จำนวน 1 กระบอก ปืนกลขนาด .50 นิ้ว จำนวน 2 กระบอก ความเร็วสูงสุดที่ระวางขับน้ำสูงสุด 23 นอต ระยะปฏิบัติการไม่น้อยกว่า 2,500 ไมล์ทะเล ความคงทนทะเล Sea State 4 มีห้อง และที่พักอาศัยตามอัตรา 53 นาย พร้อมระบบเรดาร์ S-band กำลัง 30 กิโลวัตต์ เรดาร์แบบ X-band กำลัง 25 กิโลวัตต์ ระบบสารสนเทศเพื่อการเดินเรือแบบ ECDIS เข็มทิศไจโรแบบ Ring Laser Gyro ระบบกำหนดตำแหน่งบนโลก GPS ใช้ในภารกิจปฏิบัติการสงครามผิวน้ำ และการต่อสู้ภัยคุกคามทางอากาศ การลาดตระเวน การตรวจการ ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน คุ้มครองเรือประมงและเรือพาณิชย์ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลและชายฝั่ง M36 Patrol Boat เรือตรวจการใกล้ฝั่ง ชุดเรือต111 ต112 และต113 เข้าประจำการในปี 2014 ราคา 720 ล้านบาทต่อลำ ตัวเรือทำจากอลูมิเนียมอลลอย ทนต่อสภาวะทางทะเลที่ Sea State 5 ความยาว 36 เมตร กว้าง 7.6 เมตร สูง 3.6 เมตร กินน้ำลึก 1.7 เมตร ความเร็วสูงสุด 27 นอต ระยะปฏิบัติการไม่น้อยกว่า 1,200 ไมล์ทะเล ปฏิบัติการได้นานต่อเนื่อง 10 วัน โดยไม่ต้องรับการส่งกำลังบำรุง ท้ายเรือมีพื้นที่พร้อมอุปกรณ์การยึดตรึง รองรับการลำเลียงขนส่ง ติดตั้งแท่นแบบถอดได้ รองรับเรือยางท้องไฟเบอร์กลาสความเร็วสูง ติดตั้งเครนที่ท้ายเรือสำหรับการยกเรือยาง รองรับตู้คอนเทนเนอร์ 20 ฟุตได้ 2 ตู้ หรือติดตั้งระบบขีปนาวุธนำวิถี อาวุธประจำเรือ ปืนกลขนาด 20 มิลลิเมตร 1 กระบอก ที่หัวเรือ ติดตั้งปืนกลขนาด 30 มิลลิเมตร พร้อมปืนกลขนาด .502 กระบอก บริเวณกาบซ้ายและขวา ส่วนที่พักอาศัย รองรับกำลังพลได้ 28 นาย มีห้องประกอบอาหาร ห้องซักรีด ห้องอเนกประสงค์ ระบบเดินเรือด้วยเรดาร์ กำลังส่ง 12 กิโลวัตต์ และ 25 กิโลวัตต์ มีดาวเทียมนำทางด้วย GPS ใช้เครื่องยนต์ดีเซลจากคัมมิน K50M จำนวน 3 เครื่องยนต์ ให้กำลังเครื่องยนต์ละ 1,800 แรงม้า สามารถแยกการทำงานได้อิสระทั้ง 3 เครื่อง พร้อมด้วยเครื่องปั่นไฟ กำลัง 112 กิโลวัตต์จำนวน 2 เครื่อง ใช้ในภารกิจชุดปฏิบัติการพิเศษ ภารกิจลำเลียงอุปกรณ์ และรักษาพื้นที่ชายฝั่งและเกาะต่างๆ สนับสนุนด้านการแพทย์ การบังคับใช้กฎหมายทางทะเล การปกป้องเรือพาณิชย์และเรือประมง ค้นหาและช่วยเหลือ พร้อมทั้งภารกิจดูแลความปลอดภัยของ VIP M25 Patrol Boat เรือตรวจการปทุมวัน 2 817 สร้างจากแบบเรือ M25 Patrol Boat ซึ่งเป็นแบบ Well Proven Design ที่บริษัทมาร์ซันได้พัฒนาและปรับปรุงระบบต่างๆ ใช้ในภารกิจของหน่วยงานราชการ เช่น กองบังคับการตำรวจน้ำ เรือ 813 ถึง 814 และกรมศุลกากร โครงสร้างอลูมิเนียม พลประจำเรือ 14 นาย ใช้ป้องกันและปราบปราม การกระทำความผิดเกี่ยวกับปิโตรเลียม ภารกิจการตรวจลาดตระเวน ตลอดจนภารกิจค้นหาช่วยเหลือผู้ประสบภัย และการป้องกันทรัพยากร รวมทั้งผลประโยชน์ของชาติทางทะเล รักษาความมั่นคงตามแนวชายฝั่ง พร้อมด้วยอุปกรณ์สื่อสารอันทันสมัย ระบบ Navigator แบบ X-band Radar เข็มทิศดาวเทียม ระบบ GPS และอื่นๆอีกมากมาย ใช้เครื่องยนต์ดีเซลจาก MAN 2 เครื่อง ให้กำลังเครื่องยนต์ละ 1,213 กิโลวัตต์ต่อเครื่อง ใบพัดแบบวอเตอร์เจ็ต มีห้องพักสำหรับลูกเรืออย่างเพียงพอ พร้อมตู้เก็บของ โต๊ะทำงาน ระบบไฟฟ้า มีห้องครัว ห้องน้ำ ห้องพักผ่อน ในช่วงนานาสาระหนึ่งในปืนเรือที่มีการผลิตและใช้งานอย่างแพร่หลาย และมีชื่อเสียงมากที่สุดแบบหนึ่งของโลก ปืนใหญ่ 76/62 ออโต้มิลาล่าจะพิเศษอย่างไรนั้น ติดตามรับชมต่อเลยครับ แต่เดิมนั้นออกแบบโดยบริษัทออโต้มิลาล่าแม้ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็นลีโอนาร์โดแต่ทุกคนในวงการทหารเรือยังคงติดปากเรียกมันว่าออโต้มิลาล่าหากพูดถึงเรือรบจะต้องนึกถึงอาวุธประจำเรือที่สำคัญที่สุดและขาดไม่ได้นั่นก็คือปืนใหญ่เรือออโต้มิลล่า 76/62 มีใช้กันอย่างแพร่หลายในกองทัพเรือกว่า 60 ประเทศทั่วโลกโดยจุดเด่นคือสามารถใช้งานได้ในเรือหลากหลายประเภทตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่โดยตัวเลข 76 หมายถึงความกว้างของปากกระบอกมีหน่วยเป็นมิลลิเมตร 62 เป็นความยาวกระบอกปืนมีหน่วยเป็นเท่าของ caliber โดยในรุ่น Super Rapid เป็นปืนที่สร้างขึ้นใหม่อัตราการยิงสูงสุดถึง 120 นัดต่อนาทีสามารถเลือกใช้กระสุนได้หลากหลายรูปแบบรวมถึงกระสุนนำวิถีดาวเทียมกระสุนแรงเฉื่อยหรือ GPS หรือ INS ซึ่งมีระยะยิงไกลถึง 40 กิโลเมตรสำหรับเป้าหมายภาคพื้นดินใกล้ชายฝั่งยังมีการออกแบบรูปทรงป้อมปืนให้ตรวจจับได้ยากหรือ stealth ลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์ด้วยการลด cross section ปัจจุบันปืน 76/62 ออโต้มิลล่าได้ถูกติดตั้งในเรือรบของกองทัพเรือมากกว่า 60 ประเทศทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยด้วย และสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใด อยากอุปการะค่าขนมให้กับช่อง Singha Channel ก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการกดปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจที่ใต้วิดีโอ แล้วเลือกค่าขนมกันได้ตามสะดวก ท่านที่กดเข้ามา ก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงครับ ส่วนท่านที่ไม่กดก็ไม่เป็นไร แค่เข้ามาชมเนื้อหาก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ และถ้าชอบอย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้กันไม่ขาดมือ ทำกิจการงานใด ก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
You can choose your plans.